เพื่อนๆเป็นเหมือนทันไหมฮะช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนอะอาจจะเป็นเพราะโควิดอาจจะต้องมีการทำยอดเกิดขึ้นหรือว่าอัตราการใช้หนี้สินของคนไทยเนี่ยมันเยอะขึ้นจริงๆทำให้ทันเนี่ยรับโทรศัพท์ไม่เว้นแต่ละวันเลยฮะในเรื่องของการที่ว่าอ่าขอโทษนะคะพี่พี่ทำบัตรเครดิตหรือยังคะขอโทษนะคะอาพอดีทางนี้มีโครงการพิเศษสำหรับบัตรกดเงินสดค่ะ แล้วมันต่างกันยังไง เดี๋ยวทันเล่าให้ฟังครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากว่าบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดเนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางการเงินชนิดหนึ่งหรือเป็นสินค้าทางการเงินชนิดหนึ่งสองบัตรนี้มันใช้สำหรับการเสริมสภาพคล่องเหมือนกันเนอะแต่จุดดีจุดเด่นข้อดีข้อเสียคิดต่างกันครับบัตรเครดิตเนี่ยขึ้นชื่อก็บอกอยู่แล้วเนอะว่ามันเป็นเรื่องของเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นบัตรเครดิตเนี่ยสามารถรูดใช้แทนเงินสดได้เลยครับแล้วเพื่อที่จะไปจ่ายทีหลังเป็นเครดิตของเรานั่นเองซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วบัตรเครดิตเนี่ยเขาก็จะมี credit term หรือว่ามีระยะเวลาปลอดหนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กว่าวันอ่าแล้วแต่บัตรเครดิตที่เพื่อนๆเลือกไปใช้บริการนะครับอ่าอย่างสมมติถ้าเกิดบัตรเครดิตที่เพื่อนๆเลือกใช้บริการเนี่ยเขาจะตัดรอบทุกวันที่สิบห้าอ่าแสดงว่าเพื่อนๆใช้มาก่อนนั้นเนี่ยกี่บาทไม่รู้พอครบวันที่สิบห้าปั๊บเขาจะตัดแล้วโอเคยอดที่คุณต้องจ่ายนะเป็นตัวเลขเท่านี้ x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  บาท และเขาก็จะให้เวลาเพื่อนๆอีกประมาณสิบกว่าวันในการไปจ่ายอย่างเช่นสมมติตัดวันที่สิบห้ากำหนดยอดว่าคุณต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วปลายเดือนเพื่อนๆค่อยเอาเงินไปคืนทางผู้ให้บริการครับแล้วเพื่อนๆก็จะไม่โดนดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียว เป็นการเสริมสภาพคล่องเราสามารถรูดใช้ไปได้ก่อนแล้วก็ค่อยไปคืนเขาทีหลังอ่าในรายที่เพื่อนๆไม่อยากจะพกเงินสดก็ดีหรือว่าการที่รูดบัตรเครดิตเนี่ยมีผลประโยชน์หรือ benefit ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้แต้มบางที่เนี่ยขอแค่คุณมีบัตรก็ได้รับส่วนลดทันทีค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นบัตรเครดิตจะดีอย่างมากในแง่ของการใช้เพื่อเป็นสภาพคล่องแทนเงินสด นะครับไม่ได้ใช้เป็นอำนาจทางการเงินเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าใช้จ่ายบัตรเครดิตแล้วไม่มีเงินจ่ายนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินจ่ายเราต้องผ่อนเขาหรือเราจ่ายช้าเนี่ยเราจะโดนดอกเบี้ยสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บางที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีค่าโทรทวงถามทีนึงก็คิดตังค์กับเราทีนึงเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดจะใช้บัตรเครดิตต้องจ่ายให้เต็มและจ่ายให้ตรงเท่านั้นนะครับเราจะได้ผลประโยชน์ที่สูงสุดและก็ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนะส่วนบัตรกดเงินสดนะครับบัตรกดเงินสดเนี่ยเป็นบัตรที่ใช้สำหรับการเสริมสภาพคล่องครับคือสามารถเอาบัตรนี้ไปกดเอาเงินสดออกมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วแต่วงเงินที่เพื่อนๆได้ข้อดีของมันก็คือใช้สำหรับการเสริมสภาพคล่องระยะสั้นโดยที่เพื่อนๆนั้นไม่ต้องมีสินทรัพย์ไปค้ำประกันอ่าอย่างสมมติเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะต้องเอาบ้านไปวางเพื่อเอาเงินออกมาหรือว่าเอารถไปวางเพื่อเอาเงินออกมาหรือถ้าเป็นเรื่องสมัยก่อนเนี่ยโรงรับจำนำเนี่ยคุณก็ต้องเอาเพชรเอาพลอยเอาทองอะไรไปวางแล้วถึงได้เงินออกมาแต่สำหรับบัตรกดเงินสดเนี่ยทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาให้เครดิตของเพื่อนๆแล้วนะครับว่าเพื่อนๆสามารถกดได้เท่านี้อย่างเช่นอาจจะ ห้าหมื่น แสนหนึ่ง สองแสนแล้วแต่ เพื่อนๆสามารถกดเอานำเงินสดนั้นไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องนำสินทรัพย์อะไรมาค้ำประกันนะครับ อันนี้คือข้อดีของบัตรกดเงินสดนะครับ แต่ว่าของเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างเดียวไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นบัตรกดเงินสดเนี่ยมันก็จะต้องตามมาด้วยค่าบริการครับ หรือพูดง่ายๆก็คือค่าดอกเบี้ยนั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดไปใช้ได้ แต่เวลาที่เพื่อนๆเอาเงินมาคืนผู้ให้บริการเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องบวกดอกเบี้ยให้เขาสักประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับ แล้วแต่บัตรนะ เพราะฉะนั้นแล้วบัตรกดเงินสดนะครับ จะต้องเสียค่าใช้ทันทีเมื่อกดตังออกมานะ เพราะถือว่าเราเอาเงินของเขาออกไปแล้ว เราไม่ได้ขอเครดิตเนาะ ไม่ได้เหมือนบัตรเครดิต แต่ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเพื่อนๆไปกดเนี่ย เพื่อนๆไม่เสียค่าธรรมเนียมของการกดนะครับ แต่ว่าดอกเบี้ยของมันเนี่ยอยู่ในจุดที่แทบจะเรียกได้ว่าสูงเกือบที่สุดในบรรดาสินทรัพย์ทางการเงินที่เพิ่มสภาพคล่องเลยครับ เพราะฉะนั้นกรุณาใช้บัตรกดเงินสดอย่างระมัดระวัง และอย่าใช้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ อย่างเช่นเราจะรถเสียแล้วเราเงินเดือนยังไม่ออก เราต้องใช้จริงๆ หรือครอบครัวเราหรือตัวเราอาจจะป่วยแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆ อันเนี้ยใช้เสริมสภาพคล่องระยะสั้นได้ อาจจะโดนดอกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ถือว่ามันใช้สำหรับการเสริมสภาพคล่องนะครับ ส่วนในเรื่องของบัตรเครดิต ท่านแนะนำว่าบัตรเครดิตเนี่ยใช้แทนเงินสดไปได้เลยครับ สำหรับใครก็ตามที่มีความรับผิดชอบในการจ่ายเต็มและจ่ายตรงนะครับ เพราะบัตรเครดิตเนี่ยนอกจากจะใช้แทนเงินสดได้ มีผลประโยชน์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดแต้มหรือว่าการเอาแต้มไปแลกอะไรบางอย่างเนี่ยได้อีกเยอะแยะมากมาย สิทธิพิเศษต่างๆของบัตรเครดิตเนี่ยมีเยอะจนพูดไม่หมดเลยครับ ตราบเท่าที่เพื่อนๆใช้แล้วก็จ่ายให้มันตรงนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้รับ benefit ทั้งหมดอย่างแน่นอนครับ แต่ถึงแม้ว่าบัตรเครดิตเนี่ยจะฟังดูดีแค่ไหนก็ตามนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันในการที่ไปกดเงินสดด้วยเหมือนกัน คล้ายๆกับบัตรกดเงินสด มาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นฉันก็มีแค่บัตรเครดิตอย่างเดียวก็พอ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะหนึ่งขอบัตรเครดิตไม่ได้นะครับ หรือสองการใช้บัตรเครดิตในการไปกดเงินเนี่ยกดจากตู้เนี่ย จะต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ ซึ่งในส่วนนี้บัตรกดเงินสดจะไม่โดนเนาะ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆบอกว่าโอเค ฉันมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็ไปกดปุ๊บรูดออกมาจากบัตรเครดิต เพื่อนๆจะเสีย สามเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ นั่นก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อาจจะฟังดูไม่เยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเสียถูกไหม ในรายไหนก็ตามนะครับ ที่อาจจะต้องเพิ่มสภาพคล่องโดยการใช้กดเพื่อเอาเงินสดออกมา ท่านแนะนำว่าเป็นบัตรกดเงินสดดีกว่าครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมบัตร กดก็ไม่เสียนะครับ เสียแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียว อ่า อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาแล้วกันเนอะว่าตัวเองใช้แบบไหนแล้วเหมาะสมกว่ากันในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็วิถีชีวิตนะครับ อย่าลืมนะครับ สภาพคล่องถ้าเป็นไปได้ก็มีไว้เยอะๆ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ขอให้มีความสุขและก็สนุกมากๆกับการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.